มานี่เลย จะมาโชว์ไหนโชว์หน่อยสิ ป้าหน่อยให้โชว์อะไร
A B C ดิเต้นดิ
อ่ะเต้นเร็ว ABC เหรอโอ้โห
นี่เบนี่อะไร
กว่าจะเต้นถึงเส้นเป็นลมพอดี
เบ
เร็ว
อายกล้อง มานี่มาดูนกมาดูอะไรมานี่
ABC เร็ว
มาดูตัวอะไร ไหนโป้งชี้กลางนางก้อยสิ
อ่ะโชว์
นี่อะไร
เบโชว์ แล้วบูไปไหนแล้วบูไปอยู่ไหน
บูอยู่ไหน
อ่ะพี่หาย อ่ะหาย
ไหน A B C สิเต้น
อืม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 โชว์
มานี่เร็วลุงนก
เบโชว์เอา มานี่
มานี่มา A B C ดิ
เร็ว
E
E A D
อืม
เต้นด้วย
A R J J L M N N O P
โอ้โหแล้วไงต่อเร็ว
E
เร็ว
ขี้
R A
เกาตูดด้วย
L
เอาให้จบเอาให้จบ
F G
เย้
เอ้ ยูทูบเบอร์มาแล้วยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อัน1 2 3สิ
เอาจำ
เขามีอยู่8 คน